สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆอีกหนึ่งรุ่น นั่นคือพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพศสองห้า สี่หนึ่งนะครับผมโอเคมาดูในรูปกันนะครับผมอันนี้คือองค์นี้นะครับผม นะครับ เอ่อที่ท่านเห็นในรูปนี่คือพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพศ สองห้าสี่หนึ่งนะครับเอ่อองค์ในรูปนี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผมหน้าตักเก้านิ้วนะครับผมออกปีพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับผม ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วตามตรงฐานเนี่ยจะเขียนว่าพระพุทธโสธรนะครับแล้วก็วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมแผ่นทองเหลืองแปะติดนะครับผม แต่รุ่นนี้เนี่ยที่เท่าที่ทราบเนี่ยอาจจะมีทั้งฐานพระทิพย์มีทั้งตาเอ่อพระปรมาภิไธยย่อปปลแล้วก็ไม่มีนะครับผม นะครับแล้วก็มีการจัดสร้างตั้งแต่ขนาดสามนิ้ว ห้านิ้วเจ็ดนิ้วเก้านิ้วแล้วก็น่าจะมีสิบสองนิ้วนะครับผมส่วนเนื้อที่สร้างจะมีเนื้อทองเหลืองแต่เนื้อสามกษัตริย์เนื้อปิดทองเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะครับผมแต่คาดว่าน่าน่าน่าจะมีนะครับผมแต่ผมไม่เคยนะครับที่ร้านผมมีแต่เนื้อทองเหลืองนะครับผมทองเหลืองขัดเงานะครับ ส่วนองค์พระด้านหลังนะครับองค์พระด้านหลังจะเป็นสไตล์นี้นะครับ ก็มีเหรียญกรมวัดนะครับผมเป็นรูปพระอุโบสถหลวงพ่อโสธรหลังใหม่นะครับผมแล้วก็เขียนว่าอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็รีรันพศเลขไทยนะครับเอ่อเขียนว่าสองห้าสี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับ แล้วก็มีพิมพ์เขียน เจ้าวาดวัดโสธรในขณะนั้นคือท่านพระพุทธิรังสีนะครับผมแล้วพระทุกองค์ของรุ่นนี้เนี่ยมีการตอกตอกโค้ด run number นะครับผม นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูองค์จริงกันนะครับผม สักครู่นะครับ โอเคสักครู่ครับ มาแล้ว โอเค ครับ สวยงามมาก เอ่อที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับผมที่ออกจากวัดโสธรในปีพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับผมเป็นเนื้อทองเหลืองขัดเงานะครับผมแล้วก็หน้าตักท่านเข่าถึงเข่านะครับองค์นี้เจ็ดนิ้วนะครับผม เป็นขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้วนะครับผมก็ที่เหลือได้ทราบองค์นี้มีทั้งมีการจัดสร้างทั้งมีแบบฐานพระทิพย์มีเอ่อไม่มีตราภปลแล้วก็มีพระปรมาภิไธยย่อปปลนะครับผม ฐานท่านล่างมีแผ่นทองเหลือง ติดนะครับผมเอ่อเขียนว่าพระพุทธโสธรนะครับผมวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผม สวยงามมาก นะครับหน้าตาองค์พระเป็นแบบนี้นะครับจำไว้ ส่วนด้านหลังก็ที่เรียนได้ทราบด้านหลังก็จะมี เอ่อเหรียญกลมของวัดโสธรแปดติดนะครับผมเป็นรูปพระอุโบสถหลังใหม่นะครับแล้วก็เขียนว่าอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วนพศก็เลขไทยนะครับเอ่อสองห้าสี่หนึ่งก็ระบุพศที่ทางวัดโสธรจัดสร้างพระบูชานี้ไว้นะครับผม ข้างล่างก็เขียนว่าวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็มีเอ่อเอ่อสมณศักดิ์ของเจ้าวาดวัดโสธรในขณะนั้นในปีสองห้าสี่หนึ่งนะครับคือท่านพระพุทธิรังสีนะครับผมแล้วก็ทุกองค์มีการตอบโค้ด นะครับ องค์นี้เป็นหมายเลขสองห้าหนึ่งสี่เลขไทยนะครับ โอเค หลังก้น ก็เป็นแบบนี้นะครับ สร้างดินฝรั่ง โอเค ไม่ซับซ้อนครับรุ่นนี้หลังๆผมก็ท่านพระรุ่นหลังๆเนี่ยผมก็จะ ชอบเช่าพระที่ระบุปีชัดเจนนะครับเพราะว่าคนมาเช่าส่วนใหญ่เดี๋ยวท่านท่านท่านอยากจะรู้ว่าจัดสร้างที่ปีไหนนะครับผมแล้วก็ผมก็พยายามเช่าพระที่ท่านท่านท่านระบุปีพศไว้ชัดเจนนะครับก็เขาจะได้ทราบว่าองค์นี้จัดสร้างในปีไหนนะครับผมหรือ ทุกเรื่องหลังก็จะมีพวก ดี บี Code ก็จะทำให้รู้ว่าเออองค์นี้มันก็ค่อนข้างแท้ดูง่ายนะครับผม โอเคนะครับก็เป็นหนึ่งรุ่นนะครับก็ที่เรียนทราบรุ่นนี้มีการจัดสร้างทั้งสามนิ้วห้านิ้วเจ็ดนิ้วเก้านิ้วแล้วก็สิบสองนิ้วนะครับผมที่ร้านผมมีแค่ เอ่อสามนิ้วห้านิ้วแล้วก็เจ็ดนิ้วองค์นี้แล้วก็น่าจะมีเก้านิ้วนะครับต้องต้องไปค้นดูนะครับ แต่สิบสอง สิบสอง นะสิบสองก็อาจจะมีเหมือนกันนะครับ ต้องต้องไปค้นดูนะครับ ต้องผมต้องไปค้นดูพอดีผมเก็บเก็บแพ็คไว้แล้วก็เลยไม่ได้ระบุเขียนไว้ ซื้อมาก็แพ็คแล้วก็เก็บในห้องนะครับ ต้องไปดูนะครับได้หยิบตรงนี้ได้ก่อนนะครับ แต่ก็ให้รู้ว่ามีแล้วลูกนี้ก็เห็นเห็นบ่อยในในตลาดบ้านนะครับซึ่งน่าสนใจนะครับผมเพราะว่า ราคามันยังไม่สูงมากนะครับผม ราคายังไม่สูงมากแล้วก็จะสร้างที่วัดโสธรเป็นคนจัดสร้างแล้วก็พศชัดเจนนะครับผม โอเค ก็ใครสนใจดูองค์จริงก็มาที่ร้านผมได้นะครับที่เมเจอร์ซินเพกบิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมไม่ไกลจากวัดโสธรนะครับผม ถ้าพระใหม่ก็เชิญที่วัดโสธรเลยนะครับผมว่าที่วัดโสธรมีทั้งพระเครื่องพระบูชาให้เช่านะครับมากมายเลยนะครับผมแต่ถ้าบางแต่ถ้าบางคนเช่าเอ่ออยากจะเช่าพระที่เอ่อเก่ากว่านั้นทั้งพระเครื่องพระบูชาก็ ทางวัดเองยังให้มาที่ทาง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 ที่ร้านเลยครับก็ที่ที่เมเจอร์นะครับผมเพราะว่าในนี้มีจะเป็นร้านผมก็จะเป็นศูนย์รวมของพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพระโสธรนะครับมีรุ่นเก่าหลายรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ ใครใครอยากดูพระที่ผมลงก็สามารถเข้าที่เพจผมนะครับ เข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับก็เข้าไปในนั้นก็จะลงทั้งพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพระโสธรไว้นะครับผม หรือเข้ามา add friend ผมที่โพสต์ไลน์วูมนะครับโดยใน ไลน์นะครับ ก็น่าสนใจนะครับเอ่อเพิ่มเพื่อนของผมนะครับเอ่อเพิ่มเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับผม ไลน์ ไอ ดี ผม joseph dot w นะครับ J O S E P H จุด W นะครับผมแล้วก็จากนั้นก็จะเห็นโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับแล้วก็ท่านก็เพิ่มเพื่อน แล้วลองกดไปที่รูปผมแล้วลองกดไปที่โพสต์ไลน์วูมนะครับ ก็จะเห็นผมที่เอ่อโพสต์โพสต์โพสต์พระไว้นะครับทั้งพระเครื่องพระบูชานะครับผม หรือเข้าไปดูในในเฟซบุ๊กผมโดยตรงก็ได้นะครับ ชื่อผมวรฤทธิ์เจริญรมนะครับเป็นภาษาอังกฤษ W O R A R I T C H A R O E N แล้วก็ R O M นะครับผม รูปส่วนใหญ่ในโปรไฟล์ผมถ่ายรูปกับคุณพ่อนะครับ คุณแม่ผมเสียไปแล้วนะครับพ่อผมเก้าสิบห้า แล้วก็หรือเข้าไปดูใน TikTok ก็ได้ครับ TikTok ก็น่าสนใจนะครับ เพราะที่ผมเรียน TikTok คือมันเป็นเพจใหญ่ แล้วก็จะเห็นทั้งภาพรวมทั้งที่ทั้งพระเครื่องทั้งพระบูชาที่ผมลงไว้นะครับ แล้วทุกภาพเป็นลองกดดูนะครับ แล้วก็แต่เพียงแต่ไม่มีรายละเอียดมากแต่เพียงแต่จะบอกว่าเป็นพระรุ่นไหนปีไหนนะครับ หรือใครสนใจดูเป็นองค์จริงก็ที่ YouTube YouTube นี่คนสนใจมากเลยนะครับ ผมมาติดต่อผมหลายหลายคนเช่าพระผมเข้าไปหลายองค์ส่งไปรษณีย์ไปก็หลายคนมาที่ร้านก็หลายคนนะครับเพราะดูจาก YouTube นะครับผม ก็ผมแนะนำว่าทาง YouTube ก็เข้า YouTube แล้วก็ พิมพ์คำว่า โจ โจพระโสธรก็ได้นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ร้านผมร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับผมลองเข้าไปกดที่ playlist นะครับแล้วนะผมแยกหมวดไว้เป็นพระเครื่องกับพระบูชาลองเข้าไปฟังดูนะครับเพราะผมเองก็เป็น collector นะครับเพราะนั้นก็จะมีพระเครื่องพระบูชาหลายรุ่นนะครับผมที่กำลังทรัพย์พอมีเช่านะครับ ก็ก็ท่านสามารถเข้าไปดูได้ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยหน้าตาท่านเป็นยังไงนะองค์จริงนะครับผมแท้แน่นอนนะครับผมเพราะที่ที่แปดริ้วเองผมเป็น เป็นเป็นกรรมการและเลขาของชมรมพระเครื่องเมืองแปดริ้วแล้วก็ผมก็เป็นกรรมการตัดสินพระบูชาหลวงพ่อพระโสธรที่แปดริ้วด้วยนะครับผม ก็ก็ลองดูนะครับผม แล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมือถือผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง นะครับผมไม่ว่าไม่ว่าทาง Facebook หรือทางเพจหรือทางทางไหนก็แล้วแต่ถ้าผมลงภาพไว้ในความคิดเห็นผมเนี่ยผมจะลงเป็นวิดีโอไว้ด้วยนะครับลองกดดูที่ความคิดเห็นผมผมลงวิดีโอไว้หรือเช่นเดียวกันถ้าทางไหนผมลงวิดีโอไว้ตรงความคิดเห็นเนี่ยผมจะลงภาพภาพภาพที่ถ่ายไว้ของของพระองค์นั้นนะครับผม ลองดูนะครับผมโอเค ในเบื้องต้นก็ไงฝากกด ติดตาม กดไลค์ในทั้งเพจผมทั้งใน YouTube และทาง TikTok ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับขอโชคดีนะครับสวัสดีนะครับ